สนอ เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว และก๋วยเตี๋ยวของเธอ ก็มีรสชาติอร่อยที่สุดในหมู่บ้านของตนและหมู่บ้านใกล้เคียง ร้านของเธอจึงมีลูกค้ามาทานกันอย่างเนืองแน่น ถึงแม้ว่าสนอ จะมีฝีปากที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับผู้คนมากนัก แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับจำนวนของลูกค้าที่มากินก๋วยเตี๋ยวของเธอเลย อาจเป็นเพราะเธอมีสูตรอาหารรสเลิศ จึงทำให้ผู้คนจำนวนมาก ติดอกติดใจ กลับมากินแล้วกินอีก เหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์อันน่าขนหัวลุกขึ้นมา ยายเนาะ เล็กหมูไม่ผักไม่เจียว ลูกชิ้นก็ไม่เอานะ เสียงพ่อค้าขายผลไม้ที่อยู่ร้านข้างๆ พูดสั่งก๋วยเตี๋ยวของสนอด้วยความคุ้นเคย
แม้ไอ้เป้ง สั่งแบบนี้เอ็งไม่กินแต่ถ้วยเปล่าๆไปเลยล่ะ นี่ก็ไม่เอานู่นก็ไม่เอา นั่นก็ไม่เอา โตเป็นควายแล้วไม่ใช่เด็กเล็กๆสักหน่อย เรื่องเยอะเสียจริง
สนอตอบกลับด้วยความรำคาญใจ เอาหน้ายายเนาะ แกจะบ่นทำไม แกก็ไม่ต้องเปลืองของไง ใส่มาข้าก็ไม่กินอยู่ดี มันเหม็น ข้าขี้เกียจตักทิ้งด้วย
เออ ข้ารู้แล้ว อย่ามายื่นเกะกะหน้าร้านข้า ลูกค้ายิ่งเยอะๆอยู่ ข้ายิ่งรีบๆอยู่ ทำเสร็จเดี๋ยวให้ไอ้เปียกยกไปให้
ช่วงเที่ยงวัน ที่ร้านของสนอก็จะยุ่งแบบนี้เสมอ โชคดีที่ว่า แกจ้างหลานชายวัยรุ่นมือไม้คล่องแคล่วมาช่วยหนึ่งคน ชื่อว่าเปียก ทำให้เธอไม่เหนื่อยมาก สนอลวกก๋วยเตี๋ยวโดยไม่ได้หยุดพัก จนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสองเศษๆ ก๋วยเตี๋ยวของสนอก็หมดลง สนอกับเปียกจึงช่วยกันเก็บกวาดร้าน แกนี่ขายดิบขายดีจริงๆนะยายหนอ แกมีสูตรเด็ดอะไร คนถึงมารุมกินร้านแกกันเยอะแยะ เป้งถามขึ้นด้วยความสงสัย
สูตรตั้งแต่บรรพบุรุษข้าน่ะสิ เอ็งจะอยากรู้ไปทำไม
ข้าก็แค่สงสัยว่ามันอร่อยผิดปกติ สูตรเด็ดที่เอ็งว่า มันใส่ใบเขียวๆของต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าหลังหมู่บ้านใช่หรือเปล่าวะ
เออ นั่นก็มีส่วน อร่อยสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
ระหว่างที่สนอและเป้งยืนสนทนากันอยู่นั้น ก็มีชายแก่ผอมโซคนหนึ่ง เดินเข้ามาที่ร้านค้าของสนอ
ร้านปิดแล้วลุงก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ
ข้าไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยว ข้าอยากให้เอ็งทำลาบเลือดให้กินหน่อย ชายแก่รีบบอกความต้องการของตน
ไม่เอาหรอกลุงข้าขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายลาบเลือดสักหน่อยลุงไปหาร้านลาบที่ตั้งอยู่แถวๆศาลาประชาคมเถอะ เดินไปอีกไม่ไกลหรอก
สนอตอบปฏิเสธ บ้า นังนี่ ข้าก็บอกแล้ว ว่าอยากให้เอ็งเป็นคนทำลาบเลือดให้ข้ากิน ชายแก่ยืนจ้องสนอตาเขม็ง พร้อมพูดด้วยเสียงแข็งๆ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยลุงข้าก็บอกแล้วไงว่าไม่ทำ ข้าขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายลาบ ไปไปไปอย่ามายืนเกะกะข้า ข้าจะรีบเก็บร้านกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว คนยิ่งเหนื่อยๆอย่ามากวนอารมณ์
สนอเปิดปากไล่อย่างไม่เกรงใจ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย เธอไม่อยากยืนคุยกับชายแก่ตรงหน้าอีก แต่ชายแก่ ก็ไม่มีทีท่าจะขยับไปไหน สนอจึงสั่งให้เปียก ช่วยพาชายแก่ไปร้านลาบ และให้เปียกกลับบ้านได้เลย แต่ชายแก่ก็ไม่ยอมเดินตามเปียกไป เปียกจึงเดินกลับมาดึงตัวแกเดินไปด้วยกัน เมื่อเปียกและชายแก่เดินพ้นร้านของเธอไป สนอจึงได้หันไปถามโป้งว่า รู้จักชายแก่คนนี้หรือไม่ โป้งก็บอกไม่รู้จักและไม่คุ้นหน้าเลย สนอพยายามนึก ว่าเคยเห็นหน้าตาของชายแก่คนดังกล่าวหรือไม่ แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ไม่รู้ว่าแกเป็นใคร และนึกตำหนิลูกหลานของชายแก่อยู่ในใจว่า ไม่รู้จักดูแลชายแก่ให้ดี ปล่อยให้มารบกวนคนอื่นได้อย่างไรกัน เมื่อสนอเก็บร้านเสร็จ เธอก็บอกลาโป้งและกลับบ้านทันที เพราะเธอรู้สึกอ่อนเพลียมาก อยากรีบกลับไปนอนสักตื่น ก่อนจะตระเตรียมข้าวของ เพื่อขายของในวันพรุ่งนี้ ประมาณ 4 ทุ่มคืนนั้น สนอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังลั่น ทำให้สนอที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่สะดุ้งตกใจ เธอรู้สึกอารมณ์ไม่ดีเป็นอย่างมาก ที่เวลาค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้ แล้วยังมีคนเคาะประตู รบกวนเวลาพักผ่อนของเธอ
นั่นใครน่ะ
สนอถามออกไปด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ ได้ยินแต่เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้น และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง สนอโมโหเป็นอย่างมาก เธอตะคอกกลับเสียงดังว่า
ข้าถามว่าใครทำไมไม่ยอมพูด เดี๋ยวข้าจะออกไปฟันให้หัวแบะเลย
คนที่เคาะประตูก็ไม่ยอมตอบ สนอจึงลุกขึ้นไปหยิบมีดในครัว และเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ถึงอย่างไร สนอก็เป็นสาวโสด และอยู่อาศัยเพียงคนเดียวในบ้านของเธอ สนอจึงไม่กล้าที่จะหุนหันเปิดประตูในทันที เธอจึงก้มหน้ามองลอดช่องประตูบ้านของเธอก่อน เพื่อมองว่าเป็นใครกันแน่ ที่มาเคาะประตูหน้าบ้านเธออยู่ สนอเห็นเป็นชายแก่คนเดิม ที่สนอพบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อตอนบ่าย กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งเข้ามาที่จมูกของเธอ เมื่อเพ่งมองดูที่ใบหน้าและลำตัวของชายแก่คนนั้น สนอก็มองเห็นว่ามันเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด และที่มือของแกก็หิ้วถุงดำมาด้วยหนึ่งใบ เมื่อเห็นชายแก่มาคนเดียว อีกทั้งใบหน้าและลำตัวของแกมีแต่เลือด สนอจึงรีบเปิดประตูพร้อมกับถามว่า
ลุงมาหาข้าทำไมเวลานี้ แล้วนี่ลุงบาดเจ็บหรือเปล่า
ข้าเอาเลือดมาให้เอ็งทำลาบให้กิน
ข้าก็บอกแล้วว่าไม่ทำ ทำไมลุงพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้
เอ็งต้องทำ ไม่งั้นข้าจะกินเอ็งแทน สิ้นเสียงของชายแก่ แกก็เอาเลือดในถุงสาดใส่สนอ
ไม่
สนอกรีดร้องด้วยความตกใจกลัว พอตั้งสติได้ เธอก็รีบวิ่งหนีเข้าบ้านไป รุ่งเช้า เปียกเห็นว่าป้าของเขาไม่มาเปิดร้านสักที เขาจึงเดินไปหาป้าที่บ้าน เปียกเห็นประตูบ้านเปิดอยู่ จึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในตัวบ้าน พอเขาเข้ามาแล้ว ก็ได้ยินเสียงป้าร้องไห้ฟูมฟาย นอนขดตัวอยู่ข้างล่างโซฟาด้วยความหวาดกลัว เปียกจึงรีบโทรหาแม่ให้มาดูอาการของป้า แม่มาถึงในอีก5 นาทีต่อมา เพราะบ้านของพวกเขาอยู่ไม่ไกลกันมากนัก แม่พยุงป้าไปนั่งบนโซฟา พลางสอบถามก็ได้ความว่า ชายแก่คนที่มาหาป้าเมื่อวานตอนบ่าย มาบังคับให้ป้าทำลาบให้กินเมื่อคืนที่ผ่านมา ป้าตอบปฏิเสธไปแล้ว แต่ชายแก่คนนั้น ก็ยังดึงดันจะให้ทำให้ได้ และชายแก่ก็ยังสาดเลือดใส่ตัวป้า พร้อมบอกอีกว่าจะกินป้า ป้าพูดไปร้องไห้ไปด้วยความกลัว แต่เปียกที่มองป้าอยู่นั้น ก็มองไม่เห็นรอยเลือดบนเสื้อผ้าของป้าสักนิด แม่กับเปียกจึงช่วยกันปลอบป้าว่า ป้าน่าจะฝันไปมากกว่า เพราะเสื้อผ้าที่ป้าบอกว่าเปื้อนเลือดนั้น มันสะอาดหมดจด แต่ป้าก็ยังไม่หายจากอาการสติแตก เอาแต่บอกว่าชายแก่คนนั้น น่าจะเป็นผีแน่ๆ จนแม่ต้องให้เปียกช่วยกันกับแม่ พาป้าไปหาร่างทรงในหมู่บ้าน ให้ร่างทรงช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้ากันแน่ เมื่อถึงบ้านของร่างทรง ท่านก็บอกว่า ป้าถูกผีปอบ ตามมาขอให้ทำอาหารให้กิน ด้วยช่วงนี้ ป้าดวงตกชะตาขาด ต้องรีบทำพิธีต่อชะตา และให้บวชชีพราหมณ์เป็นเวลา7 วัน เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล จะเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายมาตามรังควานและทำร้ายป้าจนถึงแก่ชีวิตได้ ร่างทรงยังบอกพวกเขาอีกว่า ป้ายังโชคดีที่ไม่เรียกผีปอบเข้ามาในตัวบ้าน ไม่เช่นนั้น ป้าก็คงตายแน่แล้ว หลังจากที่สนอทำตามที่ร่างทรงบอก เธอก็ไม่เห็นชายแก่คนนั้นอีก เธอเลิกกิจการ และก็ได้ย้ายข้าวของมาอยู่บ้านของน้องสาว ด้วยเธอไม่กล้าอยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป ก็จบลงแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ